ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่ต้นทอนฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่เบิ้งคลิป งัวสาวไปแล้ววันนี้กะชุดนี้ก็จะเป็นชุดงัวทองนะครับพี่น้องครับแล้วก็มีชุดแม่ลูกงัวเลือดลอยนะครับเนาะอ่ะมาเบิ้งเอานะครับคลิปนี้ ราคาสิเปิดมาเท่าใดในแต่ละตัวนะครับพี่น้องเดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ้งเนาะสำหรับพิกัดของต้นทอนฟาร์มนะครับเด้อกะอยู่ที่บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องเลือดร้อยพันธุกรรมดีเอามาเอานะครับเนาะนี่แหละ ชอบตัวไหนมาเอาได้เลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับเดี๋ยว Boonchoo กะ จะพาไปทักทายกับทางพี่ต้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาชมวัวท้องกันนะครับจะมีทั้งหมดสามท้องแล้วก็แม่ลูกหนึ่งตัวนะครับ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้นะครับ Facebook ผมต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ
อ่ามื่อนี้ ตัวแรกนะครับเนาะ
แนทเอาตัวแรกออกมา
เดี๋ยวให้ตัวแรกเดี๋ยวให้เพิ่นจุงออกมาข้างนอกนะครับพี่น้องเด้อ
วัวทุกตัวจูงได้หมดนะครับ
ครับผม อ่ะพี่น้องครับมาเบิ้งตัวแรกสำหรับอ่างวดเดือดลอยที่เป็นงวดท้องนะครับเนาะตัวนี้ท้องกี่เดือนท้องกับพ่อตัวไหนครับพี่ต้น
ตัวนี้หกเดือนครับ
หก
ตัวเขาเนี่ยเป็น เอส จี ตองหนึ่ง
ครับ
นะครับสถานะตอนนี้ท้องกับเลดแมนแยกเพศนะครับ
อ่ะท้องกับเลดแมนแยกเพศโดยตัวแม่นี่เป็น เอส จี ตองหนึ่ง
ครับดูฮะจุดเด่นคือเส้นหลังที่เหยียดตรงสุดปลายหางเลยนะครับคุณชู
ครับ
ตัวเขาเนี่ยเป็นลูกที่สองในท้องนะครับ
ลูกสองในท้องส่วนสูงตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ครับ อ่าน่าจะแตะๆเกือบร้อยห้าสิบครับร้อยสี่สิบเจ็ดบวกครับ
อ่ะใส่ประมาณร้อยห้าสิบด้วยครับพี่น้องร้อยสี่สิบเจ็ดบวกบวกนะครับเนาะเป็นลูกที่สองแต่ว่าดูแล้วเนื้อตัวยังเหมือนงัวสาวเลยแหละ
ใช่ครับ
นะครับนี่ยังสดดีอยู่นะครับ อ่ะผู้ใดมักสายของ เอส จี ตองหนึ่งกับเรดแมนนะครับเนาะ ใหญ่ๆอ่ะหกเดือนแล้วเด้อพี่น้องครับ อ่าพวกนี้น่าจะมีใบเพชรหมดทุกตัวแล้วเนาะพี่ต้น
มีใบเพชรทุกตัวครับ
มีใบเพชรให้สุดโตเลยเด้อพี่น้องครับนี่แหละ อ่าตัวนี้พี่ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่นเก้าพัน ครับ
เอาเลือดลอยทองกับว่าถึงแสนเด้อพี่น้องปะเนี่ยเอา
ครับ เอส จี ตองหนึ่งนะครับตัวนี้
เก้าหมื่นเก้าใส่
เดี๋ยวให้ดูใบเพชรกันครับ
ใส่แยกเพศนะครับนี่
ใส่แยกเพศครับ
มีใบเพชรให้นะครับเนาะ
นี่ครับ ดูใบเพชรเขาครับอย่างสวยครับ
ใบเพชรให้ เอส จี ตองหนึ่งนะครับ
ครับ
นะ เกิดวันที่ เท่าไหร่พี่ต้นนี่
เกิดเดือนหนึ่งวันที่สอง
วันที่สอง
สองพันยี่สิบเอ็ดครับ
สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
วัวได้สามปีกว่า
สามปีกว่าๆนะครับพี่น้อง
สี่ปี
อ่ะนี่แหละ เลือดลอยทองพันธุกรรมดี ราคาบ่ถึงแสนอ่ะมาเอา
แค่น้ำเชื้อ เอส จี ตองหนึ่งก็สามหมื่นกว่าแล้วครับ
นี่เฉพาะตองหนึ่งกับน้ำเชื่อจะซื้อกับสามหมื่นละพี่น้อง อ่ะเลือกเอานะครับ นี่แหละครับ ก็ถือว่าคอขาแข้งขาดีสุดตัวลำลำตัวยาวดีอยู่ด้วยพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้
พอแล้วเนี่ย
บรามันพันธุ์แท้นะครับเนาะ
รับประกันตำหนิครับรับประกันท้องนะครับ
ประกัน ประกันตำหนิประกันท้องให้
ครับ
อ่าประกันท้องนี่ถ้าถ้าผู้ใดบ่ชัวร์เอาไปตรวจอีกนะครับพี่น้องหรือขอ
ใช่ครับตอนตอนเราส่งมอบปุ๊บผมจะตรวจให้ก่อนแล้วเวลาไปถึงคอกลูกค้าอยากตรวจซ้ำตรวจได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ครับผมหรือ
เพราะว่าวัวท้องนี่เราเราเราจะรับประกันกันที่หนึ่งเดือนหลังจากที่เราส่งไปนะครับ
ครับ ครับแล้วก็
เพราะว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้บางทีวัวไปชนไปตามมันก็อาจจะแท้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะมีปัญหากัน
เออ ครับ หรือสามารถขอขอขอคลิปการตรวจท้องได้ทุกตัวนะครับพี่น้องตรวจท้องด้วยเครื่องอัลตราซาวด์นะครับเด้อ
เราก็จะตรวจก่อน ใช่ครับใช่ ครับ
อ่ะท้องชัวร์ๆครับพี่น้องอยู่นี่หายห่วง นะครับ นี่อ่ะดูแผ่นหลังเปรย์ๆเก้าหมื่นเก้าประกันท้อง ตัวจริงตัวใหญ่นะครับเนาะ อ่ะตัวแรกตัวที่สองนะครับ
ครับตัวที่สองครับตัวที่สองเราไปดูกันตัวนี้ตัวเขาเนี่ยเป็นลูกลูกไอตัวเขาเนี่ยจะเป็นลูกของ เอช เค เก้าหกหก
โอ้พาราเรล
ครับ
อ่ะ
แล้วก็สถานะตอนนี้ท้องอยู่กับแจ็ค หนึ่งหนึ่งทับห้า แยกเพศ
แยกเพศ
ครับ
ตัวนี้ท้องกี่เดือนแล้วพี่ต้น
หกเดือนกว่าครับ
หกเดือนกว่าคือกันนะครับเด้อ
ดูครับดูตัวนี้จะได้ความลึกของลำตัวนะครับ
ลึกแล้วก็เต็มขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้
ใช่ครับท้องแรกนะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นงวดทองแรกทองสาวด้วยครับเด้อ
ครับ ดูเส้นหลังนะครับ
ส่วน
สุดปลายหางเหมือนกันครับ
ส่วนสูงน่าจะเกือบเกือบบิดร้อยห้าสิบเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้
ครับร้อยห้าสิบบวกครับตัวนี้
ตัวนี้ร้อยห้าสิบบวกด้วยครับพี่น้อง
เป็นสาวท้องแรกนะครับนี่
สาวทองแรกนะครับโบทไทยไทยเต็มดีอ่ะพี่น้องตัวนี้ นี่ไทยเต็มเต็มม้วนๆเลยแหละว่าสาวทองแรก
หนาหนาตันๆครับ
เดี๋ยวผมจะเออเอาอีกข้างหนึ่งดูเออนี่
อ่าเดี๋ยวดูอีกทางหนึ่งแล้วก็ติดโบ๊ทด้วยนะครับตัวนี้
นี่ ติดโบท อ่าตัวนี้พี่ต้นเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนกับ เก้าพัน บาทครับ
อ่ะตัวนี้แสนกับอีกเก้าพันนะครับตัวนี้ใบเพชรก็พร้อมเนาะ
พร้อมครับ
อ่ะตัวนี้ก็มีใบเพชรคือกันนะครับพี่น้องครับ
ให้ดูกัน นี่ครับ
อ่ะ นี่นะครับลูกของอะไร ที พี หนึ่ง ใช่ตัวนี้ป่ะ
เอ้ยไม่ใช่คนละตัวพี่ใหญ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใบ เดี๋ยวต้องใบเพชรแป๊บนึง
นี่ครับ
นะครับ
นี่ครับ
นี่ลูกของเก้าหกหกนี่ครับพี่น้อง
ครับเอช เค เก้าหกหก
อ่ะเกิดวันที่สิบห้าเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
แล้วก็
นี่
ใช่ครับ
อ่ะนี่นะครับสูงร้อยห้าสิบบวกเปิดไว้ที่หนึ่งแสนกับอีกเก้าพันนะครับเนาะตัวนี้ตัวเต็มดีครับพี่น้อง อ่ะอยากได้ตัวเต็มเต็ม
ได้ลึกได้เต็มได้หนาแล้วก็ได้ท้องแรกครับ
อ้วนๆ ครับ แล้วก็ได้ทองสาวคือใส่แยกแยกเพศให้ได้พี่น้องเด้อ
แอด
แยกเพศให้นะครับเนาะนี่ดู <coughs> อ่ะคอขาแข้งขานะครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งออกมักตัวใดนะครับ อ่ะ นี่นะครับสองตัวแล้วเดี๋ยวจะพาดูตัวที่
ตัวที่สามครับ
สามกันนะครับเนาะ อ่ะต่อไปเป็นวัวท้องตัวที่สามนะครับพี่น้อง ตัวนี้นี่ท้องกี่เดือน
ตัวเขาเป็นเป็นวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าเก้า นะครับสถานะตอนนี้ท้องอยู่กับ
ครับ
ว าย แซด หนึ่งหนึ่งหกแยกเพศ
ครับผม
ตัวนี้ได้เจ็ดเดือนครับ
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือน เป็นงัวลักษณะที่หนาลึกนะครับพี่น้องครับ
หนาลึกครับ แล้วก็ท้องแรกนะครับตัวนี้
เป็นงัวสาวท้องแรกพร้อม
ครับ
ส่วนสูงน้องเขาอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบครับ
ตัวนี้ใส่ร้อยห้าสิบด้วยครับพี่น้องครับ นี่ลึกแล้วก็นี่ไข่
ดูก้น ก้อนเนื้อท้ายครับเป็นมะนาวตัดเลยครับ
ไข่มะนาวตัด
พอแล้วนั้น
กล้ามเนื้ออลังการโคนหางใหญ่บดเข้มเลยเด้อพี่น้องครับตัวนี้ แล้วก็ผู้ใดมักที่ประเภท ท้ายเยอะๆแล้วก็โคนหางใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ
ครับ
ได้ทองแรกพร้อม
ชีสที่สวยกระชับมากเลยนะครับ
ครับ อ่ะ นี่มาเลือกเอาพี่น้องครับ ใส่ประมาณร้อยห้าสิบตัวนี้เป็นงัวที่อ่าชิดกระชับย่างสวยนะครับ พี่น้องตัวนี้ หลังเปๆอ่ะดูด้านหน้านะครับ ไหลกว้างๆเลยตัวนี้
เหมาะกับเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์เลยนะครับ
ครับ
คือหนึ่งเราได้ความลึกของลำตัวแล้วก็ได้เป็นวัวลูกแรกได้ลูกตัวแรกนี่ก็คุ้มแล้วครับ
ครับผม อ่ะมาเบิ่งราคาตัวนี้กันพี่น้อง ตัวนี้พี่ต้นเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
อ่ะตัวนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันด้วยครับพี่น้องครับนี่
เมื่อก่อนสามสี่แสนครับ
เมื่อกี้สามแสนสี่แสนหาพี่น้องรุ่นนี้ใหญ่ๆอ่ะตัวนี้แสนกับอีกหนึ่งหมื่นห้าพันด้วยครับเด้อ
ครับ
อ่ะอย่างลึกๆนี่เดี๋ยวจะให้เบิ้งคอขาเบิ้งเล็บเบิ้งใกล้ๆเลยพี่น้องครับดูชัดๆทีละส่วนทีละจุดนะครับเนาะนี่ คอขาสวยๆเล็บจิกๆแล้วก็ให้ดูแผ่นหลังของตัวนี้นะครับ นี่ยางใหญ่ยางเป นะครับ นี่ ใหญ่ๆเปๆเด็ดๆเลยแหละพี่น้องครับผู้ใดกำลังหางัวทองงัวเลือดลอยอยู่นะครับเนาะอ่ะมาดูได้
ผมว่าดีกว่าซื้อลูกผสมครับ
เนาะ
เพราะว่า
ราคามันใกล้เคียงกันเลยแหละพี่น้อง
ใช่ครับคลอดออกมาจะเป็นผู้จะเป็นเมีย
นี่ เนียน
ยังไงก็เป็นเลือดร้อยครับ
ใช่ครับ
เราไม่ต้องมานั่งรับนับ เอฟ หนึ่ง ยัน เอฟ ห้า แล้วราคาตอนนี้ของเลือดร้อยน่าจับมาก
ใช่ น่าจับ
เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปวัวก็กระเถิบขึ้น
อ่า
วัวเลือดร้อยเราก็จะราคาขึ้นมาอีกนะครับแล้วคนซื้อไว้ตอนนี้คุ้มครับ
เป็นพิน ใช่ครับตัวนี้เลือดร้อยอย่างงามนะครับแม่นไส้นี่ครับแม่นลูกผสมราคากันสิบแปดเก้าหมื่นแต่ย่างกี่ต่ำๆหน่อยพี่น้อง
ใช่ครับใช่
อ่ะ
อันนี้ได้แสนกับหนึ่งหมื่นห้าพัน
เนาะ
ได้ท้องนะครับ
ท้องแรกด้วย
อีกสองเดือนกว่าๆก็กินน้องครับ
มันอย่างไรมันก็งามต่างก็ลูกผสมเลยพี่น้องนี่
งามกว่ากันเยอะครับคุณชู
นี่ สวยกว่ากันเยอะเลยนะครับตัวนี้ดูมุมนี้
ใช่ครับ
อ่ะเนี่ยนะครับต่อไปยังเหลืออีกคู่หนึ่งที่เป็นแม่ลูกนะครับตัวเมีย
อ่าเป็นแม่ลูกเป็นแม่ลูกแต่ลูกติดจองไปแล้วนะครับเราจะให้ดูทั้งแม่ทั้งลูกลูกนี่ผมติดจองไปแล้วติดจองไปในราคา
อ๋อลูกติด อ๋อ
แปดหมื่น บาท
ลูกแปดหมื่น
ใช่ครับ
แม่มันท้องใช่ไหมครับ
แม่ผสมไว้ให้แล้วนะครับแม่ผสมรูดอฟแปดห้าหนึ่งแยกเพศไว้ให้
อ๋อ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับพี่น้องครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูแม่ลูกแล้วว่าจ่ายลูกออกมาเด็ดขนาดไหนติดจองไปที่ราคา
อ่ะ ครับ
แปดหมื่น นะครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูราคาของแม่กันครับ
ครับ
อ่ะพี่น้องครับ ชุดปิดท้ายด้วยครับเป็นแม่ลูกแต่ว่าลูกนี่ติดจองไปเลยเด้อครับเด้ออันนี้ก็จะเปิดเฉพาะแม่นะครับแต่จะให้ดูผลงานเป็นน้ำวาแม่นี่ให้ลูกแบบไหนนะครับอ่ะพี่ต้นก่อนอื่นตัวนี้นี่เป็นลูกของตัวไหนครับ
ลูกตัวนี้เป็นลูกของซัพพลีนร้อยทับแปด
ร้อยทับแปด
ดูนะครับดูความสวยของร้อยทับแปด
ย่างลึกอะพี่น้องสี
ใช่ครับตัวนี้ติดจองไปแล้ว แปดหมื่น บาทนะครับ
อันนี้ติดจองไปในราคาแปดหมื่นตอนนี้น้องเขากี่เดือนแล้วครับ
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนจับยาใช่ไหมครับ
จับจับยานมตอนหกเดือนเหลืออีกเดือนหนึ่งครับ
อีกเดือนเดียวนะครับพี่น้องโอ้ได้ของดีหุ่นยางลึกอะได้แล้วก็สี
ประกวดได้เลยครับตัวนี้
สียางเข้มก็สามารถเอาเข้าไปประกวดได้เลยได้พี่น้อง
ครับ
อ่ะนี่นะครับ
แม่จ่ายลูกดีผมก็เลยตอนนี้ผสมแม่ไว้ที่รูดอฟแปดห้าหนึ่งแยกเพศนะครับ
อันนี้แม่ไซรูรูดอแปดห้าหนึ่งนะครับเนาะ
อ่าเดี๋ยว
อันนี้เป็นลูกตัวแรกของแม่ใช่ไหม
ใช่ครับตัวตัวเขาเป็นลูกแรกตัวนี้
อ๋ออ่ะนี่นะครับ
อ่าถ้าถ้าฝั่งนี้ก็ได้ตูม โอเค
นี่ต่อไปนี่เป็นลูกที่สองนะครับแล้วผสมให้แล้ว
อ่า ผสมให้แล้วครับ
อ่ารูดอฟแปดห้าหนึ่งใส่ไว้กี่เดือนแล้วครับที่
เอ่อเพิ่งใส่ไปเมื่อวันที่อะไหรนะเมื่อวาน
เมื่อวาน
ใส่ไปเมื่อวานครับ
อันนี้ทับให้แล้วนะครับทับเมื่อวานนี่ทับเมื่อวานก็อ่านี่นะครับส่วนสูงแม่นี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ทับให้แล้วครับ ร้อยห้าสิบเกือบเกือบร้อยห้าสิบห้าครับ
เกือบร้อยห้าสิบห้าอันนี้เปิดในราคาที่ผสมให้แล้วนะครับ
ครับเปิด
พี่ต้นใส่แยกเพศไหมนี่
ใส่แยกเพศครับรูดอฟแปดห้าหนึ่งแยกเพศ
โอ้นี่
ถ้าคนได้ดูคลิปก่อนเนาะคลิปคลิปหย่านมจะเห็นลูกรูดอฟที่มันสวยๆหนาๆขาใหญ่ๆครับ
ของ อ่า ครับ
ก็เลยเอามาใส่ตัวนี้เพราะว่าจ่ายลูกแรกสวย
ครับ นี่ส้นสูงร้อยห้าสิบกว่าด้วยพี่น้องตัวนี้บอกใหญ่เลยเหรอ
ครับ
อ่ะนี่ อ่ะมาเบิ่งราคากันนะครับเนาะทับให้แล้วตัวนี้พี่ต้นเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
ตัวนี้แปดหมื่นเก้าราคาสำคัญกับลูกนะพี่น้องครับ
ใช่ครับเพราะว่าได้ได้ขายลูกไปแปดหมื่นครับ
ครับผมอ่ะแบ่ง
ก็เลยมาขายตัวนี้
อ่ะเปิดแบ่งปันเลยได้พี่น้องเลือดลอยพร้อมใบนะครับ
ครับ
เปิดแบ่งปันแข้งขาใหญ่สูงใหญ่หางยาวด้วยนะครับตัวนี้ นี่แหละอ่ะก็ดูผลงานลูกไปด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวจะเดินดูอ้อมๆเดี๋ยวสิยางมาให้มุมไกลๆให้เบิ้งพี่น้อง
นี่นี่ขนาดลูกกินนมนะครับแม่ยังไม่ยุบเลยครับเพราะว่าผมเลี้ยงเต็มที่อัดเต็มที่
เนาะ โอ้ เนาะเดือนหน้าจับแยกนมลูกก็น่าจะอ้วนขึ้นอีกเยอะเลยพี่น้อง
ใช่ครับจะเต็มอ้วนเลยครับตัวนี้ใหญ่มากครับตอนที่เขาท้องนี่ใหญ่มาก
นี่ เนาะ
ดูครับลายเหมือนกันอะไรเหมือนกันจ่ายลูกออกมานิ่งสวยนะครับ
อ่า ลูกสีแดงเดี๋ยวจะให้เบิ้งค้นหางลูกด้วยครับพี่น้องนี่อย่างลึกนี่แม่นี่ใจลูกเป็นยังไงนะครับเนาะ
ดูครับ
นี่แหละได้ลูกตัวเดียวมากกับขุมขึ้นทุนเหรอพี่น้อง
ใช่ครับ
ใส่แยกเพศให้พร้อม
เนี่ยดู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 อ่าดูจุดเด่นของลูกตัวนี้เลยครับ
นะครับ ครับลึกมาก หุ่นอย่างกับมัดแตงสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้อง
ใช่ครับ
ลึก
แล้วก็เม็ดสีดีด้วย
ๆครับ
ติดโบ๊ทพร้อมนะครับ
อ่ะนี่แหละ
ถือว่าจ่ายลูกดีมาก
แปดหมื่นเก้าผู้ใดมักตัวใด
ดีว่าทุกคนยังได้เห็นลูกไปด้วยนะครับเพราะว่าดีกว่าจับลูกไปแล้วจะไม่เห็นลูกอันนี้ก็เลยให้ดูทั้งแม่ทั้งลูกครับเพราะเขายังอยู่ในในนมเขาอยู่
ครับ อ่า นี่ ครับลูกยังกินนมอยู่ด้วยพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะสำหรับอ่าต้นทอนฟาร์มนะครับทั้ง
ครับ
วัวสาวแล้วก็ชุด วัวท้องนะครับก็มีให้ชมประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ที่เหลืออยู่ในคอกเห็นหลายตัวอยู่พี่ต้นไม่เอามาถ่ายอ่ะ
อันติดจองหมดแล้วครับ
จองหมดแล้ว
ใช่ครับติดจองหมดแล้ว
นี่เป็นในพี่น้องของดีไฟก็อยากได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็สามารถไปเยี่ยมชมได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ